สวัสดีครับพวกผมบ๊อบบี้ก็อยู่กับเกม onmyoji อีกเช่นเคยแล้วก็ CMC ประจำวันวันที่ 674 ของ ID นี้ ไม่ skin นะ10ใบ ยอดเยี่ยม เห็นผมเล่นประจำอย่างนี้ก็ผมเล่นแค่ตอนอัดคลิปอะ หลังอัดคลิปเสร็จผมก็ไม่ได้เล่นละ ส่วนเหตุผลผมนั่นเหรอผมขี้เกียจ ผมเล่นแค่ตอนอัดคลิปแหละหลังจาก อัดคลิปลงเสร็จปุ๊บผมก็ไม่ได้แตะเล่นละ ให้จุดพลุ ส่วนหนึ่งผมไม่ได้ค่อยใช้เวลาไอ้ฟาร์มกับเกมนี้เท่าไหร่เพราะ อย่างที่เห็นน่ะ มันไม่ค่อยมีอะไรให้ผมตื่นเต้นเท่าไหร่บางคนอาจจะไปตีสัตว์ตีโน่นตีนั่นตีนี่ผมไม่ ที่นี่เราไม่ทำกันแบบนั้นนะ เดี๋ยวนะตะกี้13อ๋อเขาจะ บัก อยากซื้อ skin อยู่นะ เนี่ย อันนี้เท่มาก อันนี้เท่สุดละ แล้วก็เข้ากับ skin นี้ด้วย แต่ต้องแลก ไม่มีเงิน เอาเริ่มแล้วเหรอไม่นะ นี่คือทีมที่สำหรับผมคิดว่ามันรีด damage ทีมผมได้มากที่สุดละ ไม่ดิ โอเคตอนต้นมันอาจจะทำ damage ได้น้อยนะ มันจะทำ damage ได้แบบหลังจากที่ ยามาโตโนะสะสมดาบครบ ได้1เล่มถ้าครบ5เล่มเราสับเปลี่ยนกับคังุระ เราจะได้ damage จาก ตรงนี้แล้วก็ damage จาก แมวน้อย เรียกแมวน้อยไม่ได้สุด damage จากโอซึกิ ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวฮิวเพราะเราหวังให้ทีมเราตายไปไว้
月光よ、願いを映し出して。
ได้3ละ ไวอยู่นะ ชินบัญชร จริงๆมีวิธีไวกว่านี้ใช้ไอ ตัวอะไรที่ผมขาวๆที่ถือพินอะ พินหรือจระเข้ หรืออนาถหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละที่ติดอยู่บนมือถ้าใช้ตัวนั้นจะไวกว่า โอเคเหลืออีก2รอบเนาะ บอสน่าจะตายก่อนหรือเปล่า บอสน่าจะตายก่อน เลยก็ได้ทันตีไหมฮะ เหลือ4 ล้านได้ทำ damage อยู่ ได้เห็นไหม มันเพิ่มแบบเยอะมากๆเลย ถ้านับ damage ตรงตัวลูกได้เราน่าจะได้เยอะ ผมจริงๆมันมีทีมที่ดีกว่านี้แต่ผมขี้เกียจจัดแหละ นั่นแหละความลับของผมกับตันผมขี้เกียจ อันดับ20กว่าใช่ไหม ก็13เลย ไม่ยากนะถ้าตั้งใจเล่น ซัมมอนฟรี1ใบ SSR ออกเลยป่ะผมเคยได้สามรอบอะ จากใบหนึ่งตะกี้มันติดห่างเลยอะ ได้เปิดแบบนี้เคยได้3ครั้ง ที่ได้ SSR นะแล้วก็ SP แล้วก็เป็นตัวซ้ำ ของฟรีของฟรีของอร่อย ไม่มีเงินไม่ซื้อ วันนี้วันอะไร วันนี้วันจันทร์พรุ่งนี้ก็รีแลงค์ละ คนอื่นเขาเก็บ 2-3 พันไม่ผมแค่1,600 1,800ผมก็พอละ ผมขี้เกียจ เอาจริงนะทีมผมเนี่ยก็ฆ่าสบายแล้วไม่ต้องทำอะไรมากหรอก คิดไปฮะ จริงๆใช้เซเมก็ได้นะ ใช้ตัวไหนก็เหมือนเดิม
その思い聞き届けた。
<laughs> โคตรแรง โอเค อันนี้บ้านเด็ก ผมขอใช้คำว่าบ้านเด็กเลยนะสำหรับผมบ้านเด็กกับบ้านเล็กต่างกันมากนะ บ้านเด็กคือ แบบเนี้ย เนี่ย อันนี้คือบ้านเด็กเลย เป็นแบบดูไม่มีอะไรอ่ะ เนี่ย หอมอร่อย โอ้ แปลกใจเห็นรอด น่าจะเก็บสัก1,800พอแล้วล่ะ ไม่ใช่คนโลภหรอก เป็นคนขี้เกียจ ไม่โลภนะแต่ขี้เกียจ อย่างนั้นผมก็มั่นใจอ่ะ ถ้าผมไม่ได้เจอพวกท็อปจริงๆอ่ะ ที่ไวกว่ากบผมหรือเล่นทีมกันจ๋าแหละ ยังไงทีมผมก็ไม่แพ้ จริงๆถ้าผมยัด damage ใส่ให้ อันนี้น่าจะดีนะ พ่อครัวของเราโชคุเล่ โชคุเล่ผม ยัดเลือดแบบเลือดทั้งตัวเลย หวัดดีรีวาย รีวายเออครับ
みんなの願いは
ในเมื่อกบข้าพเจ้าไวกว่า เตรียมรับความเจ็บปวดนะ เป็นเซเมที่มีเลือดเยอะมากๆเลย โอ้ดำมาดำ แล้วผมน่าจะเล่นถึง 1,800 พอแล้วแหละ ทีมผมเคยไปได้สูงสุดแค่ 2,000 อ่ะ 2,000 2,200 ไม่เกินเนี่ย เพราะผมไม่ได้จัดทีมที่แบบเป็นทีมที่ไปสู้เขาได้ ผมจัดทีมแบบนี้ทีมง่อยๆแบบนี้แหละ
一人
ทุกคนจะเห็นว่าทีมผมเน้น speed เน้น speed ให้เปิดก่อนแล้วก็ตีเลย มันง่ายนะสำหรับเล่น rank ที่ต่ำกว่า 2,000 อ่ะ แต่ถ้าคุณไปเจอพวกทีมที่ใช้ประมาณแบบเป็นทีมป้องกันอ่ะ อันนั้นอาจจะเป็นปัญหา เจริญละ เราเล่นพลาด แต่ไม่น่าจะเป็นปัญหา กะลูกไฟผิด ไม่ใช่เลยหรอก ถ้าเขาไม่เร่ง speed เขาแพ้นะ เพราะผมกะผิดอะโชคุเลมันติด2ทีมันก็เลยไป buff ให้อีกตัวนึง อ่ะรีบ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 เถอะฆ่าให้ตายโชคุเลอะ ฆ่าให้ตาย ถ้าฆ่าไม่ตายก็เตรียมตัวตายนะ ฆ่าให้ตาย <laughs> บอกแล้วว่าฆ่าให้ตาย ทีมผมเล่นพลาดแหละ ผมเล่นพลาดไป ลืมไปว่าโชคุเล่มันใช้ลูกไฟเกิน ไม่สวยเลยแบบเนี้ย โชคุเล่ติด skill 2ทีอะ สวย สวยแทนสวย ผมต้องจะเปลี่ยนเซตโชคุเล่ละ เอาจริงๆผมเอามากันปลดแบบปลดพวกติด stun อะไรพวกนี้ไง แต่อันนี้เริ่มมา PVP อ่ะ ผมเน้นใส่ PVE ซะมากกว่า นะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวค่อยจ้องดีๆ อันที่จริงเปลี่ยนโชคุเล่เป็นตัวอื่นก็ได้นะ ตัวอื่นๆ ตัวเก่งๆของเราก็มีเยอะเลย ถึงแม้จะไม่มีรูนบ้างก็เถอะ อันนี้ผมว่ารูนสวยนะสำหรับผมอะ แต่มันคือตัวอะไร เห็นไหม ทากิยาชะผม skill เต็มเหรอ ฮะ
私が守
เล่นมาตั้งนานเพิ่งรู้ว่าทากิยาชะตัวเอง skill เต็ม ก็ตายหาไปซะ
痛くないのじゃ。心を開いてが守る縁日にいるとは。
誰にも切らせない。
โอเคเขาสวนเราได้ ถ้าเขาสวนเราตายนี่ น่าจะเป็นปัญหาเลย สวนให้ตาย ตอนนี้น่าไม่น่าจะตายนะน่าจะได้เด้งเลย ยังไม่1,800อีก แต่ทีมตะกี้ถึกเหมือนกันนะ เปลี่ยนเถอะ เซเมไม่ได้เอา skill กลางโล่มา ถ้าเอา skill กลางโล่มาแล้วน่าจะกัน damage ได้รอบหนึ่ง เป็น skill ที่ผมว่าโกงที่สุดในเกมนะ skill เซเมกลางโล่เนี่ย อย่างน้อยมันสกัน skill หมู่ที่โจมตีครั้งเดียวกันได้แบบต่อให้ damage เป็นล้าน อย่างมากก็กอดแตก <laughs> เป็น skill ที่บัดซบมากเลย
その思い、聞き届けて。
โอ้ตอนนี้ทีมเราไวกว่ามากเลย
月の光を心を照らして。
ทำไมทีมนี้แข็งจังเลย ไอ้ยามาโตะผมมัน skill เบาเหรอ มันแปลกๆนะ เลือดยามาโตะนายเยอะเยอะผิดปกติอะเพื่อน ตีบึ้มไปตะกี้10,000เข้าไม่ถึงข้อ โอเค นี่แหละนรกกำลังถามหา นี่จะเป็นตัวอย่างที่ผมกำลังจะแพ้นะ ครับผมนะ อันนี้แน่จริงเรา auto มาเลยแน่จริง auto มาเลย แน่จริง auto เอาเชนมาเลย ชิบหายแล้ว ชิบหายของจริงอันผมน่าจะแพ้ตอนเนี้ยแต่เรามีกันแพ้อยู่ไม่เป็นไรหรอก เนี่ยผมจะแพ้ทีมประมาณเนี้ยทีมพวกทีมบัฟเกาะทีมสวนเลยนะจริงๆมันมีวิธีแก้นะ แต่ผมไม่ได้ทำตัวไว้ <laughs> เนี่ยมันเป็นทีมที่ป่วนอะว่าป่วนจัดๆเลย ตัวนี้จะตีสวน ตัวนี้จะกางโล่ ตัวนี้ลดลูกไฟอ่ะ ตัวนี้เร่ง speed ตัวนี้เพิ่มลูกไฟอ่ะ
みんな
คิดดูว่ามันป่วนแค่ไหน
私が守る。
ฮาคุรุไม่มีทางช้ากว่ากบอ่ะ หรือช้ากว่าตัว speed อื่นอ่ะ เพราะ speed ต้นมันไวแล้ว ถ้าทำ speed ไปให้ไวได้อีก มัน สวยก็แตก เท่ากับเราจะ ดุ้ม damage ได้แรงมาก
思いに近い。
นี่แหละตัวส้นตีนนี่แหละ ทูเทนใช่ไหม น่าจะแพ้ เรามีอาหารด้วยรส น่าจะได้สักศพนะ ขอสักศพเถอะ นี่ ฆ่าตัวเหี้ยนี่ให้ได้ เพราะว่าคิดหนักเหมือนกันนะ จริงๆเขา skill ปิดเราได้เลยนะเนี่ย นี่ ยำโตะผมไม่ได้ skill ถ้าให้อันนี้ออก skill ได้ เรามีโอกาสชนะ
罪は心にあり。
เขาตัดลูกไฟก่อนเลยดิ เนี่ย เรามีโอกาสชนะนะ ถ้าเราจัดทีมได้แบบพลิกแพลงกว่านี้แต่ทีมผมมันไม่ได้พลิกแพลงขนาดนั้นอะพริกเผ็ดอะทีมผมอะเผ็ดแบบ เผ็ดแห่ๆอะ <laughs> เอาเป็นว่าวันนี้เท่านี้ดีกว่าแล้วมันก็ดูไม่มีอะไรทำละชิชิโอผมขี้เกียจผมรวบยอดไปวันพรุ่งนี้ได้ไหม เฮ้ยประจำวันชิชิโอผมขี้เกียจทำมากเลย ผมไม่ใช่ชอบผมเนี่ย SSR ชิชิโอผมก็ไม่ได้ชอบมันอยู่แล้วอะ โคดิ คืออะไร เป็น คุยกับเพื่อน แค่นั้น เนี่ยเพราะชิชิโอร่างธรรมดาผมก็ไม่ชอบแล้วมี SP ถึงมันจะหล่อเท่ขนาดไหนผมก็ไม่ชอบมันอยู่ดีอะ ภาพจำของชิชิโอเรามันเป็นอะไรอะตัว SSR ที่แบบดู ไม่เก่งอะ เนี่ย ถึง SP มันจะเก่งก็เถอะแต่แบบภาพจำผมมันติดกับ SSR ที่แบบ เบลอ ยิ่งผมมันเป็นตัวเบลอ ไม่ใช่ skin นี่น่ารัก ถ้ามีรถจะซื้อนะ แพงไหม จะซื้อถ้าลดราคา มันเป็นตัวเบลอที่ผมไม่ชอบ ตัวไหนปลด
絵の中の景色。
ผมมาหาปลดอันเนี้ย ใช่ไหมคาเซดาบเท่มากเลยนะ อันดาบเหมือนกันแต่อันนี้ผมว่าเท่สุดละอันไวโอสีนะ นี่เป็น skill ธรรมโม
もしできるなら、すべて消えてしまえばいい。
ผมว่าเข้าธีมนะ ถ้าเป็นสีแดงมัน ดูไม่สวยอะ
皆、
ถ้าเป็นธรรมดา
私ともしできるなら、
เป็นโอ้ธรรมดาก็สวยนะธรรมดาเป็นสีเนี่ยแต่ทำไมเราแหวกแนว
すべて消えてしまえばいい。皆、私と一体になりましょう。
ถ้าจะใช้ต้องเป็นร่างอีกร่างหนึ่งเป็นร่างนี้ใช้ไม่ได้เห็นไหม พวกไบโอมันเหมือนแบบเหมือนเอฟเฟกต์หรือไอเทมเสริม
やっと、あな
ตัวนี้จริงๆผม เหมือนกันไหม คล้ายนะ ผมซื้ออันนี้ไปแล้วตัวอันนี้ก็ออกมา เป็นตัวหนึ่งที่เหมือน skin ย้อมแมวอ่ะเหมือน skin ย้อมแมวดู ทุก skin เหมือนย้อมแมวอ่ะหน้าตาแบบไม่เปลี่ยนไปเลย ชุดเปลี่ยนนะแต่หน้าตาแบบย้อมแมว
にお会い。
ผมใช้พัดอันนี้ถ้าเป็นพัดปกติ จะเป็น ไม่สวยอันนี้สวยมีขนนกตกเลย เห็นไหม เอามาไบโอเล่น
わからないの？
นี่ลูกรักผมเลย
私の今の言う
ลูกรักที่ไม่ได้ใช้
知らないよ。
สกินสวยมาก
叶えてほしい願い。
โอ้กดได้ใช่ไหมหนู เอาไปเลย5+1 มีปลดได้ทุกตัวอ่ะ ก็มีให้ปลด พอกเรียม
厳島の
อ่ะมาหาปลดดีกว่า
近づかない。
แทบจะปลดหมดแล้วของ SSR ของ SP มีให้ปลดไหมดีกว่า SP นี่น่าจะไม่มีให้ปลดนะ ผมไม่เคยสังเกตแล้วไบโอผมกดได้หลายตัวมาก อันนี้ผมได้ตัวที่3แล้วมันตัวที่ซ้ำเนี่ยผมย่อยไปแล้วรอบหนึ่งอะ <laughs> ฉันระเบิดที่หน้านายจริงๆ เปลี่ยน มายืนเท่ๆ โอ้ยเท่ เท่มากเลย ดูท่านั่งเนี่ย อุ้ยไม่ อ่อย มีคำถามว่างูนี้งอกออกมาจากตรงไหนข้างหลังเหรอ ว่าจะปิดคลิปแล้วเนี่ยสงสัยว่างูนี้งอกมาจากตรงไหน ข้างหลังเหรอหลังใช่ไหม หมุนตัวได้ไหม งอกออกมาจากหลังแหละมันคงไม่งอกออกมาจากส่วนแปลกๆอย่างตูดหรอกนะมันหางอะแต่ไม่น่าใช่น่าจะแบบตรงหลังอะ เกาะมาจากตรงหลังตรงนี้ใช่ไหม น่าจะตรงหลังตรงนี้ มีสาย ของ ร่างนี้เท่นะแบบเหมือนเป็นคนละคนกับร่าง SSR ร่าง SSR เหมือนร่างแบบเหมือนร่างผีเข้าอ่ะร่าง SSR อันนี้เหมือนคนติดยาอะ ไม่สิมันออกแบบแนวแบบเหมือนซอมบี้อะไรพวกเนี้ย มันขาวเกิน มันเป็นร่างสาวเนาะแต่แบบผมไม่ชอบแบบดู แบบ ผู้ชายก็ไม่ใช่ผู้หญิงก็ไม่เชิง ร่างนี้ดูเท่กว่าร่างปกติ ถือถ้วย บางคนอาจจะชอบนะแต่ผมไม่ ร่างนี้ผมก็ไม่ชอบนะแต่ผมใส่เพราะมันเป็น skin มาเจอกันคิดว่าแบบเราเหมือนเรามาแซะเรื่องตัวละครเขามากกว่า ในเรื่อง onmyoji ผมสำหรับผมนะ ขอย้ำหน่อยสำหรับผมส่วนตัวของคิดผมนะมันออกทะเลไปนิดหนึ่งอ่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่าครับบ๊ายบายจ้า